วันนี้มา unbox ตัวที่สั่งไว้นานมากแล้วครับ สั่งตั้งแต่เดือนกุมภานี่เดือนอะไรละ <laughs> นี่เดือนมิถุนาแล้วอ่ะ คือแบบสั่งกันจนลืมเลยอ่ะ จริงๆนี่แกะไปแล้วล่ะ อะไร เพราะจริงๆคลิป unbox อ่ะ จะถ่ายถ่ายไปแล้ว แล้วฝนมันตก เดี๋ยวไปดูคลิปที่ถ่ายไว้ให้ดูตอนฝนตกแล้วกัน โอ้โหห่อหนังสือพิมพ์เกาหลีมา smoothstar ของผมสั่งเป็น ต่อกันแล้วกัน ดู continue แบบหลอกลวงนิดนึง แพ็คอันนี้สั่งจาก urface นะครับ urface เป็นตัวแทนของ smoothstar เลยในการจัดจำหน่าย ตัวที่ผมสั่งเป็น อ่า smoothstar เจ็ดเจ็ด ของ Toledo นะครับ รอกันนานของผมสั่งไป drop drop สองเนอะ จำไม่ได้แล้ว drop อะไรอ่ะ แต่ว่า จริงๆ urface ดีมากนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะล่าช้าจากโรงงานเงี้ย แต่เขาก็พยายามรับผิดชอบด้วยการแถมเสื้อ หรือเราจะขอมัดจำคืน หรือว่ายกเลิกอะไรก็ได้อย่างเงี้ย มีให้ส่วนลด แล้วก็มีถ้าเกิดจะเอาคืนก็ให้ดอกเบี้ยด้วย จริงๆ urface ก็พยายามจะ รับผิดชอบให้มากที่สุดแล้วล่ะ อ่า มาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นี่แรกเปิดมาที่เห็นนี่ก็จะเป็น เสื้อ เสื้อที่ urface บอกว่าเหมือน แทนคำขอโทษละมั้งว่าช้าส่งช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมโอเคไง ผมมีบอร์ดเล่นแล้วก็เลยไม่ได้รีบอะไร นี่สีดำ urface จริงๆซื้อกับตัวแทนก็ดีอย่างว่าราคามันก็ จับต้องได้ เพราะว่าจริงๆ ตัวตัวเจ็ดเจ็ดเนี่ยราคามันสูงมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ หนังสือพิมพ์ห่ออะไรมา แต่ก็ห่อไม่แน่น ขออนุญาตวางกล่อง นี่ smoothstar นะครับ เป็น เจ็ดเจ็ด โทเลโด เป็นนักเซิร์ฟบราซิลนะครับ โทเลโดเป็นนักเซิร์ฟที่เก่งมากเลยนะ สไตล์แบบ ดุ สไตล์ดุ อายุเพิ่งรู้ด้วยว่าอายุแค่ ยี่สิบห้า เอง แล้วก็เป็นนักเซิร์ฟบราซิลที่เหมือนได้รางวัลจากหลายรายการ แล้วก็ ranking ดีมากนะครับ ซึ่งล่าสุดก็อาจจะแผ่วๆไปบ้าง แต่จริงๆก็ถือว่าเป็นนักเซิร์ฟที่แบบ เก่งเลยอะเก่งมากๆคนหนึ่ง แล้วเขาก็เป็นนักเซิร์ฟคนหนึ่งที่ผมเห็นว่าเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะ ไม่ใช่แค่เล่นเซิร์ฟแล้วมาออกแบบเซิร์ฟสเก็ตนะ ไม่ไม่เหมือนแบบเมอร์ดิน่านะ smoothstar เป็นตัวที่พวกนักเซิร์ฟฮิตในการเอามาซ้อมบนบกมาก ก็คือเหมือนเอาไว้จำพวกเรื่อง movement ที่เอาไปใช้บนในเอ้ยในคลื่นทะเลอะไรเงี้ย ซึ่งจริงในคลื่นทะเลกับบนบกมันมันมันเทียบกันไม่ได้หรอก ในคลื่นมันก็ ดูแบบสับสนกว่าเยอะนะ มันมีคลื่นเล็กคลื่นใหญ่มันเราต้องดูคลื่นเยอะ แต่ว่าพวก เหมือนการจดจำของร่างกายเงี้ยก็น่าจะใช้เหมือนกัน น่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วครับ smoothstar ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ที่ราคาขึ้นเพราะว่าเฮียโจโจอีบอยเลยมั้งที่เอามาเล่นแล้วก็ราคาก็พุ่งเพราะว่าเหมือนบ้านเราชอบสีดำกันมากเลยนะดำดุ อืมเป็นดำด้านแล้วก็ พวก truck อะไรล้ออะไรเนี่ยดำดำหมดเลยแล้วก็มีตรงเนี้ยที่จะเป็นแฮชแท็กแล้วก็เป็นเลขเจ็ดเจ็ดซึ่งเป็น number ของโทเลโด ที่เขาใช้แข่งครับเป็นเจ็ดเจ็ดก็จะเป็นดำเงาที่เหมือนเป็น คล้ายๆถ้าเกิดในศัพท์ภาษาทำหนังสือทำปกหนังสือก็เหมือนเป็น spot ยู วี ครับแบบเคลือบให้มันดูเงาๆแค่จุดเดียว ตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ Design by Australian Surfer แล้วก็เป็นโมเดลของ Toledo นะครับเรียบง่ายสวยงามดี สีดำแล้วก็ แผ่น deck ก็เนี่ยครับ สังเกตว่า concave ของตัวเนี้ย แผ่นจะยาวแผ่นตัวตัวแผ่นยาวนะครับสเปคอยู่ที่สามสิบสี่นิ้ว ความกว้างอ่ะเห็นว่าเขียนว่าประมาณ สิบ สิบนิ้ว ใช่ไหมสิบนิ้วนิดๆก็มีงานงาน handmade หรอมั้งครับเนี่ยเพราะว่าพวกกระดาษทราย grip tape อะไรอ่ะก็เก็บมาแบบไม่ค่อยเนียบมากอันเนี้ยไม่รู้เห็นไหมในกล้อง เก็บไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะมีบ้างแหละแต่ก็รับได้เพราะสุดท้ายก็เอามาเล่นเหมือนเดิมอยู่ดี ที่ห้อยมาเนี่ยเหมือนจะเป็นน่าจะดาวน์โหลดแอปอะครับ ของ Smoothstar แล้วก็เป็นนี่ด้วยนะเป็น ประกันของ Smoothstar ด้วยแล้วก็แถม แถมตัว pivot ตัว pivot ยาง pivot กับตัวไขมาแล้วก็มีสติกเกอร์เท่ๆของ Smoothstar แถมมากับตัว บอร์ดด้วย ปัญหาปัญหาของมันนะที่ผมได้ยินนะเขาบอกว่า เล่นไปอ่ะตัว surf ตัวนี้จะเป็น surf adapter นะครับเป็น truck surf adapter ตัวนี้มันจะมีปัญหาว่าเหมือนเบ้าเกลียวของ kingpin ตัวนี้มันจะไปกินกินเบ้าในทำให้มันหลวมขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้เคยเล่นแหละ แต่ไม่เคยเป็นเจ้าของไง เออก็เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าช่วงนี้ก็จะมีดราม่าตัวนี้อีกแล้วว่า เหมือนของจีนอ่ะเขาทำ deck เขาทำ deck ตัวนี้มา deck Smoothstar เลยครับเหมือนเลยแต่ว่าที่ผมไปลองดูนะตัว deck ของจีนอ่ะจะ concave ไม่เท่าตัวนี้นี่ดู concave ของ Smoothstar มันจะเป็นแอ่งลงไปอย่างเงี้ยไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่ามันจะเป็นแอ่งลงไปลึกๆเว้าๆดูด้านนี้น่าจะเห็น เนี่ยลึกๆเว้าๆซึ่งมันเว้ากว่านะเว้ากว่าตัวของจีนนะครับในล้อหลังเนี่ยมีการตัดเว้า เออแต่ผมว่าก็ก็กินอยู่ดีแหละแต่ปัญหาของตัวนี้มันไม่ได้อยู่ที่ wheel bite ตรงล้อหลังอะสิปัญหาคือมันจะ wheel bite ที่ข้างหน้าเนี่ยประจำเลยเพราะตัวตัว truck adapter ตัวนี้มันให้ตัวได้เยอะเนี่ยแล้วดู bushing cone เนี่ยให้เป็น bushing cone แบบว่าโคตร cone อะ cone แบบน่าจะเลี้ยวได้เยอะมากนั่นแหละเพราะเห็นผมเห็นใครเล่นก็ก็เจอปัญหานี้หมดเพราะของจีนก็จะมีอะแดปเตอร์ที่เป็น เอส เอ็ม truck ใช่ไหมก็จะเหมือนกันเลยนะจริงคล้ายกันมากดูดูด้วยตานี่แทบแยกไม่ออกยิ่งหลังๆเนี่ยมีคนเอาสติกเกอร์เนี้ยสติกเกอร์ตรงนี้กับสติกเกอร์ตรงนี้ ทำออกมาแยกมาเพื่อแปะแล้วดูเหมือน Smoothstar มากเลยแหละ ที่ผมลองก็รู้สึกคล้ายแหละ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนก็คือ องศาของ Smoothstar เขาเซตมาได้เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เพราะเนี่ย อันเนี้ยองศาเรื่องหนึ่งเรื่อง concave เรื่องหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจก็คือล้อครับเขาให้ล้อหน้ามาเป็นล้อที่เล็กกว่า ในนี้จะเขียนว่าไซส์ M เนี่ย Smoothstar ล้อไซส์ M แต่พอเป็นล้อหลังนะครับ เป็นไซส์ L ซึ่งใหญ่กว่าแล้วก็กว้างกว่าด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นการ set up ที่ทำให้แบบ เหมือนการ snap แม่งดันดังลั่นขึ้นมาเลยแหละพอเห็นคน snap Smoothstar สังเกตได้นะ ทุกคน snap ทีนี่เสียงดังแบบดังเลยอะ่ะ เออซึ่งถ้าเกิดเราไม่เซตแบบเนี้ยเผลอๆก็ไม่รู้จะ snap ดังเหมือนที่ตัวต้นแบบเขาทำมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะจริงๆที่ผมเลือกตัวนี้เพราะผมตัวสูงด้วยแหละ ผมสูงร้อยแปดสิบสามไง ตัวนี้มันแผ่นสามสิบสี่ มันก็เลยน่าจะเหมาะกับส่วนสูงผม เรื่อง wheelbase อ่ะผมไม่แน่ใจว่าตัว Smoothstar เขาวัดกันยังไงนะเออตามสเปคในเว็บเขียนเท่าไหร่นะ wheelbase คือยี่สิบสองกว่าๆซึ่งผมดู <laughs> มันก็ไม่น่าจะถึงนะ เออไม่รู้เขาวัดจากอะไรเหมือนกัน เพราะว่า adapter truck ตัวนี้มันจะกินมาข้างหลังเยอะ แต่ตัวนี้ผมเคยลองเล่นแล้วผมว่าเป็นตัวที่ใช้ training ในการซ้อมได้ดีเลยนะครับ เพราะว่า performance เรื่องการเลี้ยว เรื่องการ snap การทรงตัวอะไรก็คือดีหมด แล้วด้วย concave เนี้ยมันก็ทำให้เรา ติดเท้าดีด้วยเอออาจจะวางอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อย เพราะว่ามันจะงุ้มๆหน่อยนะ พอเท้าเราเหยียบลงไปแล้วมันก็จะแอนแอนโค้งๆรับหน่อย Smoothstar ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละ เพราะเราสั่งจาก Official ไง ตอนนั้นราคาขึ้นไปผมจำได้ว่า เกิน สองหมื่น น่ะ น่าจะ สามหมื่น เออ ช่วงที่แบบของหายากๆอะครับ ราคานี่ พุ่งแบบพุ่งมากเลยเนี่ยผมถึงบอกว่า จริงๆอ่ะใจเย็นหน่อย แล้วก็รออุดหนุนของ Official อ่ะเขาก็มีประกันให้นะ อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปประกันแบบต้องส่งกลับไปกลับมาใช่ไหมอันนี้urface เขาก็ต้องประกันให้เราเลย เพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย การเลือกจากตัวแทนก็ข้อดีก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ผมลองวัดล้อนะ เกือบ สองจุดสี่ นิ้วอะครับ เกือบ สองจุดสี่ นิ้ว ล้อหลังเนี่ยอยู่ที่เกือบ สองจุดห้า จริงๆต่างกันไม่เยอะนะ ดูเหมือนจะต่างกันเยอะแต่ก็ไม่เยอะ หน้าสัมผัสล้อจะเกือบ สอง นิ้วนะครับ แต่ตัวนี้จะประมาณ สอง นิ้วเลยแหละ เออ ข้างหน้าเขาเขียนเลยว่าเป็นไซส์ M นะ ข้างหลังเขียนไซส์ L ตัว deck ก็เป็นไม้เมเปิลแหละครับ อืม ก็ทรงก็ดูซิ่งๆหน่อย Smoothstar ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากเอามา test นะ แต่ว่าไม่เหมือน Camo ไง ตัว Camo โยที่ผมเคย unbox ไปอ่ะ มันก็คือโยอ่ะ ยังไงมันก็คือโย คือมันก็ truck อารมณ์มันก็อารมณ์เดียวกัน ผมก็เลยยังเสียดายที่จะเอามาลอง แต่จริงๆผมมีไปลองมาบ้าง แต่ไปลองของคนอื่นนะ ถ้าเกิด คนอยากรู้ว่า เอ้ยเล่น hard เล่น Camo แล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวผมลงไว้ในพวก ไอ จี หรือเฟซละกัน เออ ส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปซ้อมก็อาจจะเอาไปซ้อมแบบ training ทั่วไปแหละ เพราะว่าเห็น performance มันดูเป็นการซ้อมที่น่าสนใจเลยแหละ ตัว truck adapter ตัวนี้นะครับ ก็จะปรับ จะปรับที่จุดตรงนี้นะ อืม ไขหลวมไขอะไรจากตรงนี้ จริงๆ พวกตัว bushing อะไรเงี้ยผมไม่แนะนำให้ไปปรับอะไรมันมากนะ เพราะจริงๆเขาก็เซตมาพอสมควรแล้วล่ะ bushing มันต้องใช้งานบ่อยๆครับ แล้วมันก็จะนิ่มขึ้นด้วย ส่วนตรงสปริงเนี่ยเราก็ปรับแข็งปรับอ่อนได้ ตัวสปริงเนี่ยมันดีอย่างว่าอย่างโยอ่ะ ถ้าเกิดสปริงขาดอ่ะ ตัวหนึ่งนี่มีห้าร้อย up นะ เออ แต่เนี้ยสปริงอาจจะถูกกว่า ถ้าเกิดขาด แต่ก็พยายามเล่นอย่าให้มันขาดเลยครับ เล่นถนอมมันหน่อย เนี่ยครับ ตรงเนี้ยตัวแป้นเนี่ยเห็นป่ะครับ ตัวรองยางยางรองเนี่ยเห็นปะตรงพลาสติกตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพลาสติกรองนะไม่ไม่เหมือนยางนะผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะมีองศาป้านๆเฉียงเฉียง มันไม่ใช่แบบตรง มันเหมือนมันเหมือนเขาเซตองศาแปลกๆของเขามานั่นแหละ มันก็ มันก็เลยเป็นองศาที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะเอาจริงๆมันก็เลย บางคนบอกว่าทำแผ่นจีนมาแล้วอารมณ์เหมือนเลย ผมว่าคงไม่เหมือนหรอกยกเว้นคุณพยายามจะโฟกัสจะ set up มันจริงๆอะนะเออก็อาจจะเหมือนอยู่ ตัวนี้ผมก็จะลองเอาไปเล่นดูนะ เออเนี่ยกว่าจะได้แกะ เพราะว่าจริงๆนี่ พยายามจะ unbox มา นี่น่าจะเป็นรอบที่สามแล้ว เดี๋ยวแสงจะหมดบ้างฝนจะตกบ้างนี่ก็แสงเริ่มน้อยแล้วครับ ก็เหมือนเดิม คือถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ วันนี้ก็แค่มา unbox แบบไม่มีอะไรมากนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปลองใช้กัน แล้วก็ คงไม่ได้ทำรีวิวแยกขนาดนั้นหรอก ก็น่าจะเอาไปเล่นให้ดูอะไรอย่างนี้ทั่วไปตามคลิปทั่วไปแหละ ถ้าเกิดอยากดูว่ามันเล่นยังไง ผมแนะนำไปดูใน ไอ จี ใน Facebook ดีกว่า เพราะผมก็ลงการเล่นเรื่อยๆแหละอะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่ต้องแบบทำคลิปแยกออกมาให้มันดูแบบเยอะแยะเนอะ ก็ไปดูกันแค่ขำๆแล้วกันว่าเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ วันนี้ได้แกะสักทีหนึ่งจะได้เอาไปเล่นสักทีหนึ่ง Smoothstar เจ็ดเจ็ด Toledo